งานจิตรกรรมแล้วก็เสียงดนตรีมักจะไม่ได้อยู่ร่วมกันเราก็เลยลองตั้งคำถามว่าถ้าภาพวาดมีเสียงดนตรีมันจะเป็นยังไง ก็นิทรรศการนี้นะฮะชื่อว่านิทรรศการกล่อมกรุงก็เป็นการร่วมงานระหว่าง mangoSTEEMS แล้วก็คุณจิรศักดิ์ซึ่งเป็นคนที่ contact กับแกลเลอรี่เป็นคนติดต่อไว้โดยศิลปินมีกันอยู่สิบคนคือนิทรรศการของเราเป็นนิทรรศการที่ว่าด้วยเรื่องของบทเพลงแล้วก็งานจิตรกรรม ครับก็ธีมของเรานะครับมันตั้งโจทย์ว่าเพลงไทยลูกกรุงซึ่งมันขึ้นต้นด้วยคำว่าเพลงขึ้นมาก่อนเพราะว่าเราอยากให้งานจิตรกรรมมันสามารถบอกเล่าเพลงขึ้นมาได้ ทีนี้ศิลปินแต่ละคนน่ะก็ต้องหาเพลงที่มีความสอดคล้องไม่ว่าจะเรื่องด้วยภาพที่ออกมาหรือว่าเรื่องของความหมาย ศิลปินบางท่านหยิบยกตำนานเรื่องแบบความรักที่แบบไม่สมหวังหรือความรักที่ถูกทอดทิ้งทีนี้พอมีบทเพลงแล้วก็ตัวชิ้นงานมันจะตีความออกมาได้ลึกขึ้น เช่นเพลงเสน่หาของสุเทพวงศ์กำแหงนะฮะศิลปินก็ได้ใช้ความรู้สึกของเพลงถ่ายทอดออกมาเป็นผลงาน ซึ่งอาจจะว่าด้วยความรักหรือว่าความ คลั่งไคล้ของคนต่ออีกคนหนึ่ง ความรู้สึกอะไรแบบนี้มันหยิบออกมาเป็นผลงานขึ้นมา ก็นิทรรศการนี้นะฮะจัดที่ River City ชั้นสาม จัดตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบตุลา